สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเด้อน้องสาวข่อยไปเก็บเห็ดอีหยังมาพี่น้องนี่ มื้อเช้ายายก้อนไปเก็บเห็ดละงูมื้อนี้แยกน้องสาวไปเก็บเห็ดขาวมาพี่น้องเบิ่ง
เห็ดถ่านขาว
เห็ดถ่านขาวพี่น้องนี่ ได้สองกระตาได้ปากปากขน่อยเอาไปเฮือนแล้วมันบ่ได้เอาไว้อันนี้ เพิ่นว่าเอาไว้ให้ยายสอนมาอันนั้น มันเลือกเอาเพิ่นว่า นี่พี่น้อง เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเห็ดออกออกอันนี้เดือนเมษาเนาะพี่น้อง <laughs> ยายก้อนเพิ่นก็เก็บเห็ดละโงกไปแล้ว ยายสอนบ่ได้ไปดอกค่าหลานตอนนั้นนะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเลือกเอาไปปนเด้อ นี่ มีแต่ดอกงามๆเนี่ยพี่น้องกำลังเอาออกแหม่นี่ กำลังจะปนพอดีเลยพี่น้องจ๋า งามแฮงนี่นี่ <laughs> มา มารุยล้างด้วยหลายไม่ล้างเด้อ ตายพอดีล่ะมากแต่เก็บเห็ดเมื่อยๆก็มาหอนอีกพี่น้อง เอาต้มน้ำห่อนลวก ใส่เกลือวะน่ะ
ใส่แล้วเนาะ
บอก โอ้ยยายก้อนมาคักที่นี่โอ้ยนี่เห็ดขิตะโลย ตอนนี้เห็ดใส่เดือนพี่น้อง เห็นบ่
เฮ็ดลาบไปให้หลวงพี่
อืม ตอนนี้ก็ดอกเถาบ่เอาไปเห็ดเสือ
เฮ็ดเสื้อเฮ็ดหยังอยู่บนเบ่บ่อยาก
บ่
เตะถิ่มอยู่มันเฒ่า สิมาก็ขี้ดินเปิ้งอยู่ขี้มาสิพอกันออกมาก็ขี้ดินเปิ้งอยู่
โอ้ย ยายสอนว่าอู้มัน สงสัยมันพ่อนี่แหละเห็ดละโงกแล้ววะเห็นยายก้อนไปเก็บมื้อเช้า เพิ่นเพิ่นตัดคลิปบ่เป็นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยมันตัดไปเองมันเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปบ่เป็น พอยายสอนมาได้ไปกำกับ ยายสอนอยู่เฮือน เลี้ยงหลานนี่ก็ถาเพิ่นจันว่าเด้นี่ว่าปานใดเพิ่นสิมาว่ะ
ถามหลวงพี่พระครูฉันลาบเฮ็ดบ่ฉันฉันเฮ็ดหน่อยหลวงพุทธหลวงปู่เด้อเพิ่นน่ะ
หลายคักเนาะพี่น้องเบิ่ง บ่มีเห็ดอื่นเห็ดละโงกเห็ดละงากเห็ดไอ้ มาแกงแจ่มนะแต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่แกงเด้พี่น้องเพิ่นว่าสิสิลาบเอา
เฮ็ดลาบ เฮ็ดนี่ลาบแซ่บ
ลาบน้ำแล้วก็ตำอีหยังเขาเอิ้นน่ะ
คือคือไก่เนี่ย
ตำป่นน่ะ ตำป่นเห็ดใส่ผักอีตู แห้งแต่แซ่บพี่น้องจ้าอืม อืม เอาปอเอแปะอยู่
โอ้ยกระด้างขึ้น จะไปเคลียร์มาอีกมื้ออื่นก็
ไปขาวๆที่น้อง
ไปเคลียร์มื้ออื่นก็จะได้อีกดิ
โอ้ย
เพราะว่าจะเคลียร์บ่เบิดก็อยากเมื่อกันยังวะ ยายเมื่อเมื่อเมื่ออ่อนยายเมื่อ มองได้เราเคลียร์เขาไปเคลียร์ตัดหนาเราให้เราเซาเคลียร์
บ่
เขาอยากเมื่อ
อืม บ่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 เห็นบ่เห็นหม่องยายก้อนเพิ่นอันนั้นบ่
แม่ก็ไปแข่งขัน บ่ฮู้เราก็
หม่องยายก้อนเอาเห็ดละโงกแหม
บ่ได้สนใจมันก็ไปเคลียร์เฮ็ดแต่เฮ็ดนี่
ไปหอดกะไปตั้งใจเห็ดขาวนี่เลย
อืม
เว้อ <laughs> ไปหอดตั้งใจตั้งใจแต่เห็ดขาวเห็ดอื่นเลยบ่อยากได้บ่
มันมีเดียวมันได้เฮ็ดนี่คือมันแหกตัวใดมันก็ได้ตัวนั้นตัวละ
ยายสอนเก็บใส่ถุงนี่บ่เอาหลายดอก
เฮ็ดขีดเลยดอกจุ่มๆเอาไปแกงมันตีละไปใส่ละนี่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 
โอ้นี่เห็ดใส่เดือนพี่น้องโอ๊ยขาวแห้งดึงจนหลุดขาขาหลุด นี่ก็แม่นมันบ่นี่นี่
ลาบเฮ็ดนี่แซ่บ เขา
อุ้ยแกแม่นห่อนเนาะพี่น้องบ้านเจ้าห่อนบ่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอิหยังสิเอาอีกบุนี่
ซ่อนเฮ็ดสิทางขึ้นมาคักแล้วเนาะ มันเอาจังซี่นี่ ยายสอนก็หาแต่ดอกจุ่มๆแล้ว แขวว่ามีดอกกินแต่ดอกจุ่มๆ นี่พี่น้องโอ้ยงามคักเนาะ
แต่ว่าถ้าป้าป้าก็ออกเลยนี่เพราะว่ามันไปบ่ไหวมันห่อน มื้อเช้าก็จะไปป้าป้า เอา เอาปนเอาลาบเฮ็ดไปส่งเขาก็จะไปเคลียร์หมู่ป้าป้า
ลองไปเบิ่งกันติ มันยายหลายตัดเห็ด บ่ทันได้ล้างดอกเด้อมันสิจักหน้าที่ก่อนล่ะพี่น้อง
แกก่อนแกมัน
แช่น้ำเกลือมันล้างง่ายดี มาเด้อคุณยายมาเลือกเอาไปหมกเด้อ เอาไปหมกไปตำซั่วตำ
บ้านเจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังคอมเมนต์มาแหน่
อัน บ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดอีหยังเฮ็ดทานขาวบ่พี่น้อง หึ บ้านยายสอนเอิ้นเฮ็ด อีหยังเฮ็ดขาวบ่เฮ้ย
เฮ็ดทาน
เฮ็ดทานคือกันแหละทานขาวนี่แหละ
เก็บม้วนม้วนตะปุตีปิแท่งใบใหม่ขึ้นมา
เออเคลียร์ลือขึ้นขาจนพูนพี่น้องเดี๋ยวไปปลาด้วนบ่
ไปอันนั้นบ่มีไปเมื่อยถิ่มไปซื้อไปเบิดแห้งของปลาด้วนนั่น
มัน มันปลาด้วนน่ะนะ
อืม ย่างไปเบิดแห้ง
<laughs> ยายสอนบ่ได้ย่างเด้อยายสอนขี่รถเขาไปเลยแล้ว
หมาเถอะ
บ่ได้ย่างเด้อหาเห็ดขันบันนั้นน่ะขึ้นขี่รถเข้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนเปิดทางไปบ่ได้ดอก
เป็นหยังมันมีคน
มันหก
มันหกแล้วนะ
อืม
ห่วยคือวางสั่น
มันไม่มีคนกวดทางดิ
ยายสอนไปกวดแล้วขี่เขาไปโหลดแล้ว
แต่ก่อนหลวงตาจิตเรากวดทางก็ไปได้
บ่
เดี๋ยวนี้เลย หลวงตาจิตเราบ่ไหว
แล้วเฒ่าแล้วเนาะแต่ยายสอนก็ยังเฒ่าขาลากประเทศขาลากแล้วย่างไปบ่ได้คือกันแล้ว เคลียร์ขวบขวบพี่น้องม่วนคัก เนาะพี่น้อง
มันออกวัดป่าดิทั้งทั้งหน้าเพื่อนเนี่ยก็ออก
<laughs> แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าหักสุขูสุคนสมองสบอนเด้อจ้าเด้อเฮ็ดไปเฮ็ดยาวดอกยันพี่น้องเบื่อพี่น้องเซ็งเฮ็ดแค่ หกนาทีนี่ล่ะ เฮ็ดซำนี่ก็ยังมีคนเบิ่งปู <laughs> สิบยี่สิบคนเองเนาะพี่น้องบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะจวบจวบจับจับจ้าสวัสดีค่ะ